แอนทูเรียมอะไรพวกนั้นเหรอพี่ใช่ไหม
ตัวเรียมฮะตัวเรียม
หน้าวัวใบแล้วก็ด่างคือด่างปกติเหรอพี่หรือว่าอ๋ออ๋อด่าง
ด่างส้มครับตัวนี้
ครับ ชื่อเจ้าสัวใช่ไหมพี่
เจ้าสัวเจ้าสัว
สามสามพันบาท อืมทรงสวยเลยนะ ทรงสวยเลยเหมือนตั๊กแตนเลยเนาะ ฟิโลโจปีไอถูกไหมพี่
โจพีไอเป็นมดพี่
เออผมไปเปรียบเป็นตั๊กแตนนะ
เป็นมดแอฟริกาสายพันธุ์หนึ่งฮะ
อ๋อครับผม
ลอง search ดูครับมีชื่อเลย
โอ้ดีพี่ดูว่าเป็นความรู้เลยนะ ผมก็มองเป็นตั๊กแตนมาตลอดเลย
เป็นเป็นสกุลมดยักษ์แอฟริกาชนิดหนึ่ง
ครับ ราคาประมาณไหนครับพี่อันเนี้ย
ห้าพันครับผม
สองสี่หกหกก้านนะพี่หกก้าน
หกใบครับ
หกใบเอ๊ะตรงตรงตรงตัวมันมียับยับเลยเนาะ
ใช่ครับผม
เออปกติผมเห็นแต่ตรงๆนะแต่ต้นนี้คือยับยับเลยอะพี่
มันจะเป็นลอนๆด้วย
อ๋ออ๋อตัวมดเนาะอันนี้คือแบบตูดมดนะพี่เนาะ
เป็นมดฮะเป็นมด
อ๋อก็สวยบางทีเนี่ยผมก็จำพวกเนี้ยสับสนเหมือนกันนะพวกลีเกลพวก ฟิโลเออแอนแอนทูเรียมรีเกลถูกไหมพี่หรืออะไร
นาคราชดำด่าง
ได้พี่เดี๋ยวไปเก็บ
เลยเอามา
รีเกลหนึ่งหนึ่งใบกับหลอดใหม่จะมาใช่ไหมพี่
ครับกำลังแทงหลอด
เอ๊ะลายมันสวยว่ะ
มีเกียวสี่พันห้า
สี่พันห้าจริงๆมันคล้ายกับอีกตัวหนึ่งเนาะอันนี้เนาะ
ครับ
คล้ายกับอีกตัวนึงแต่หัวใจสวยตัวเนี้ย หน้าคาราดำอ่ะมันเหมือนมีใบด่างนิดๆนะพี่นะ
ใช่ครับด่างฮะ ด่างทั้งสองต้นเลย
ครับอ๋อนี่แยกแยกได้เลยเนี่ยเนาะ ก้านก็เป็นจุดๆเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เปิดยังไงพี่
อันนี้เปิดสองหมื่นห้าครับผม
สองหมื่นห้าด่างเนี่ยพี่
ด่างครับร้อยเปอร์เซ็นต์
หน้าคาราดำ ด่างด้วย
สองต้นนะสถาน
เอ๊ะทรงทรงทรงมันเชิดสวยดีว่ะพี่
มันเป็นโคโลคาเซีย
โคโล โคโลเหมือนพวกบอดเอออโลใช่ไหมพี่ผมก็ว่า
ไอ้เป็นอะโลคาเซีย อะโลคาเซีย
อโลคาเซียพอดูจากก้านมันก็ทรงนั่นเลยนะ สองหมื่นห้าครับพี่
สองหมื่นห้า
โอ้ช้างน้อยอ๋อนี่ด่างละเอียดเลยนะพี่
ครับด่างสวยนะ
ด่างสวยสองใบนี่ออกเหลืองเยอะหน่อยต้องอาศัยเพื่อนเท่าไหร่เอ่ยสองสองพันห้าร้อยบาท
ครับผม
เอ๊ะวงนี้เท่ากันหมดไหมพี่
ก็ประมาณนั้น
ประมาณสองพันสามพันประมาณนี้เหรอพี่ใช่ไหม
ครับผม
อย่างอย่างต้นใหญ่ข้างหลังเท่าไหร่นะต้นนี้
ต้นใหญ่เปิดอยู่สามพันครับผม
อ๋อก็ถ้าเกิดอย่างผมว่าสามพันเถอะเนาะ สามพันเถอะ <laughs> นี่คือต้นต้นใหญ่เลยโอกีนาวาโอ้ด่างด่างครึ่งหลายใบอ่ะพี่
โอเคต้นนี้ก็เปิดอยู่สองพันห้า
เออราคา อันนี้สามพันห้า
อ๋อสามพันห้า
ตั้งแต่ก้านเลย โอ้ด่างครึ่งหลายใบอ่ะพี่
ครับ
โอ้ยตัวนี้ด่างขาวเลยนะราคาพอกันนะเนาะ
ใช่
สองพันห้าถึงสามพันห้าเนี่ยเนาะ โอกินาวา ทรงสวยเด้อผมว่าทรงสวยนะพี่ ไม้ทะเลสาบเป็นโขดถูกไหมพี่
ใช่ครับ
เอ๊ะใบสวยว่ะ ใบเหมือนพวก
ตอนนี้เราเรียกไอ้โปเมีย
ฮะ
อีโปเมียอีโปเมีย
อีโปเมีย
อีโปเมีย
มีชื่อวงข้างหน้าไหมพี่อีโปเมียเลยใช่ไหม
ชื่อวงก็เลยคืออีโปเมียเลยฮะ
อีโปเมียอ๋อนี่ไง I P O M I A ใช่ไหมพี่ เป็นโขดใหญ่เนาะอันนี้นานนานนะพี่เนี่ย
ใช่ ต้นนี้อายุก็ ราวๆสิบปี
ฮะ
โดยประมาณฮะอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ
โอ้นานเหมือนกันนะ อันนี้ดูดูดูแลไงพี่ เหมือนกับพวกไม้
บุฟเฟ่ฮะ
บุฟเฟ่เลยไม่ต้องสนใจมากเนาะเดี๋ยวรากเน่าเนาะ
ปล่อย
ราคาราคาประมาณไหนครับที่
สี่พันห้า
สี่พันห้า
อันนี้เป็นไม้ยอดฮิตเป็นหนึ่งใน rare item ของ Pachypodium
พาชีโพเดียมหกพันห้าใช่ไหมพี่ต้นนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
มีสามก้านโอ้โหแบบ สมมาตรกันเลยเนาะ
ครับ
นี่ต้องออกใบพร้อมกันนี่คือแบบว่า สมมาตรเลย เอ๊ะพาชีบางทีมันก็จะมีหนามเล็กๆเนาะอย่างนี้ใช่ไหมพี่ตรงก้านมันใช่ไหม
ครับ อ่ามีหลายตัวฮะนี่ก็พาชี
พาชีเหมือนกัน
ครับสุรตุ้ม
อ่ะ search ไม่ได้เลยนะเป็นตระกูลหนึ่งของพาชีใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ทรงยาวนะพี่เนาะ
ครับ
พาชีต้นใหญ่นี้พี่เปิดยังไงครับเนี่ย
อ่าเท่ากันนะสี่พันห้า
สี่พันห้าเท่ากัน
ครับผม
ราคายังเท่าเดิมไหมพี่ประมาณไหนนะพี่อันเนี้ย
ก็สองพันห้าพอตอนนี้ขายถูก
ทั้งคู่เลยเหรอพี่
ครับราคามันตกอะฮะ
เนาะ แต่ก็ ใครที่ชอบก็ยังสวยเหมือนเดิมนะอันเนี้ย
อ๋อสวยฮะ
สวยเหมือนเดิม
ลายสวยนะต้นนี้
ใช่ดิ
ถือว่าลายใช้ได้
ใช่ทุกใบเลยอะ แดงแล้วกระจายเขียวเนาะ อ๋อทั้งสองต้นเท่ากัน
ครับ
สองพันห้า
ครับผมต้องขายดีก็เลยเอามาเยอะหน่อย
ช่วงนี้ ครับแต่ไม้ใบก็มีคนเล่นเยอะจริงพี่
ครับแอนโทเรียมตัวนี้จะเป็นตัวหายากตัวหนึ่งไม้อินโดนีเซีย
ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันแอนขอขอชื่ออีกทีได้ไหมครับพี่
Super Bump
ซูเปอร์บัมแอนทูเรียมซูเปอร์บัม
Super Bump นี่เขาแปลแปลตรงตัวเลยก็คือขนาดใหญ่เป็นพิเศษ
เฮ้ยแต่ ครับ เออ
ครับ ใบเบิ่มเลยฮะ
แต่ทรงมันเชิดอยู่นะพี่ทรงมันเชิดอารมณ์แบบเชิดไอ้โชคโชคเก้าชั้นเออ
มันตั้งอย่างเดียวฮะใบตั้งอย่างเดียว
ขึ้นเลยอ่ะ อันนี้เปิดเปิดยังไงครับ
สามพันห้า
สามพันห้าร้อยบาท อะโลเวล่า
อะโลเวล่า
ขอจับนะพี่
ได้เลย
โอ้ ไม่นึกว่าถาดมันจะโอ้สวยจัง สามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาทอันนี้ก็เลี้ยงบุฟเฟ่ต์เหมือนกันเนี่ยพี่
โอ้แน่นอน
ไม่ต้องแบบน้ำเยอะเนาะเดี๋ยวเล่า
อันน้อยๆฮะ
สวยเลยสวยเลย
สีสวย
ทรงปุ้มเนาะทรงทรงทรงแบบป้านๆไม่ใช่ทรงเรียว
ใช่ครับ เขาเรียกคอมแพค
compact ด้วยนะพี่อันเล็กๆด้วยนะพี่
ใช่คอมแพค
สามร้อยห้าสิบบาทอ๋อมีหลายสี อืมธานินธานินวัดทำทองสวน yoky plant ใช่ไหมพี่
จ้ะ
เฉพาะ อังคารพุธพฤหัสไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วครับ
โครงการสี่ใช่ไหมพี่โครงการสี่ล็อกล็อกสี่พัทยาแคค
ครับ แคคคูเลน
คูเลนด้วยอ๋อ
แคคตัส คอสกับซักคูเลน
แล้วก็ succulent อ๋อ succulent
ครับ
ไม้อวบน้ำนะพี่ใช่ไหม
ใช่
ได้ขอบคุณครับ